ราวปีพุทธศักราช 2510 คุณสิทธิพงษ์ เต็งไตรรัตน์ได้รับความรู้และประสบการณ์การทำงานก่อสร้าง จากการทำงานร่วมกับหน่วยทหารช่างสหรัฐอเมริกา ก่อสร้างถนนสายอำเภอเวียงสาถึงอำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน และได้รับคำแนะนำจากทหารหน่วยดังกล่าวให้ประกอบธุรกิจด้านรับเหมาก่อสร้างทางจังหวัดน่าน เนื่องจากในขณะนั้นในจังหวัดน่านยังไม่มีบริษัทรับเหมาก่อสร้างทาง ด้วยความเป็นผู้มีความมานะ อุตสาหะ ขยันทำงานของคุณสิทธิพงศ์จึงได้ขยายกิจการ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดสอเต็งไตรรัตน์ก่อตั้งเป็น บริษัทสอเต็งไตรรัตน์น่านจำกัด เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2523 เพื่อเป็นบริษัทประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างทาง ด้วยทุนจดทะเบียน ณ ปัจจุบัน 150 ล้านบาท องค์กรที่มุ่งเน้นมาตรฐาน และคุณภาพงานก่อสร้าง ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี การปรับปรุงและสร้างทางหลวง ดูแลบำรุงรักษาทางหลวง ให้มีมาตรฐานและประสิทธิภาพในการใช้เส้นทาง บริษัทสอเต็งไตรรัตน์น่านจำกัด จึงเป็นบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างทาง ที่รับความไว้วางใจจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ และได้รับลงทะเบียนเป็นผู้รับเหมาให้กับหน่วยงาน เช่น กรมทางหลวง กรมชลประทาน และกรมโยธาธิการและผังเมือง ให้เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างที่ได้มาตรฐานได้คุณภาพ โดยมีผลงานที่ได้รับการการันตีถึงความมุ่งมั่น ใส่ใจ และทุ่มเท ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจำนวนมาก มีมูลค่าโครงการรับเหมาก่อสร้างปีละกว่า 600 ล้านบาท เพราะเราคือบริษัทก่อสร้างที่ครบวงจร บริษัทสอเต็งไตรรัตน์น่านจำกัด ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวัสดุที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง ซึ่งเป็นปัญหาที่เคยเกิดผลกระทบจากการขาดแคลนวัสดุหลักในการก่อสร้างทางและโครงการอื่น ดังนั้น ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารบริษัทในปีพุทธศักราช 2526 จึงได้ขยายธุรกิจไปสู่การประกอบกิจการเหมืองหินและโรงโม่หิน เพื่อผลิตหินชนิดต่างๆ ป้อนให้กับกิจการรับเหมาก่อสร้างโครงการต่างๆ ซึ่งช่วยลดต้นทุนการก่อสร้างและป้องกันการขาดแคลนหิน สร้างความมั่นคงให้กับสต็อกสำรองของหินที่ใช้ในการก่อสร้าง บริษัทได้ถือหลักการประกอบการที่รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนการมีส่วนร่วมต่อชุมชนด้วยความไว้วางใจ ด้วยระบบการทำเหมืองในระบบปิด อุปกรณ์ที่ทันสมัยตามมาตรฐานสากล ควบคุม ดูแล ใส่ใจ ป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนรอบข้าง ในปีพุทธศักราช 2537 เพิ่มการลงทุนในกิจการโรงงานผลิตแอสฟัลต์และโรงงานผลิตท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กอัดแรงสำหรับการใช้ในโครงการของบริษัทเอง และจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าและผู้รับเหมาอื่นๆ อันเกิดจากหลักที่บริษัทได้ยึดถือว่าการส่งเสริมพันธมิตรทางธุรกิจด้วยความโปร่งใส ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และการมีส่วนร่วมกับชุมชนด้วยความไว้วางใจ งานของเราเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เราทำงานด้วยความทุ่มเทอย่างมีความสุข ถึงจะเป็นองค์กรขนาดเล็กแต่มีการพัฒนาตัวเอง แสวงหาความรู้ เทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ทำให้งานเกิดประสิทธิผล บริษัท ส.เต็งไตรรัตน์น่านจำกัด จึงพร้อมที่จะเป็นฟันเฟืองของกลไกที่จะร่วมกันพัฒนาเสริมสร้างการก่อสร้างโครงการก่อสร้างต่างๆ ให้ได้มาตรฐานมีคุณภาพ เพื่อความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทยอย่างยั่งยืนตลอดไป